มึงจะเปิดด้วย มีปะล่ะ
เปิด
นี่
เปิด เปิด
อ่าเดี๋ยวเราดันไปสู่ แรงแดงให้ได้นะเออ
แดง
heroic นะวันนี้จะถึงว่าถึงแหละอุ้ยอะไรนะแบ็ค
ยังไง
ตัวอะไรอ่ะ
กวาง
เฮียตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
กวางบ้านพี่ตัวเล็กอะ
อ้วนตัวปุ๊บเลยอ่ะตรงนู้นอ่ะมึงเห็นไหมอ่ะไม่รู้มันเอาขึ้นกระเช้าด้วยมันรู้แบ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนเนี่ย
นู้นอ่ะกลาง map นู้นอ่ะมึงเห็นไหมนะข้างหลังมึงอ่ะ
วุ้ย
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
เยติเหรอ
เปิดเล่นกับคนดูเหมือนเดิมนะครับเปิดเล่นกับคนดูเหมือนเดิมนะเออใครที่อยากเล่นก็เตรียมตัวนะครับหรือจะเข้ามาตอนนี้ก็ได้อะเดี๋ยวเตะแบกออก ยิงช่วยมันอยู่ยิงช่วยมันอยู่เจ็บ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 เอ้ยเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนมึงเห็นไหมเนี่ยว่ากู
พี่พี่มันออกมาตัวนึง
mark ให้ อยู่ตรงไอ้วอลตัวนึงแบ็คดาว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 จ่อยวอลเลยจ่อยวอลเลยชุบกันจ่อเลยจ่อเลยจ่อ
น้อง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  พี่พี่พี่ฝั่งฝั่งฝั่งบ้านตรงนู้นมีอีกตัวนึง
เจ็บเจ็บเจ็บแบ็คแบ็คดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง น่ามันน่าจะถอยนะมันน่าจะถอยนะดันเข้าไปดีกว่าซ้ายแบ็คซ้ายซ้าย
เฮ้ยไอ้วอสองลูกสองตัวสองตัวสองตัวได้สองตัว
ซ้ายตรงตู้ซ้ายตรงตู้ซ้ายตรงตู้
โอเคโอเคน่าจะชุบเพื่อน
มันลงมาสับบังเงกมึงแน่นั่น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 เจอละ ดาวหนึ่ง
น้องหนึ่ง
เอากูทำอะไรกูทำอะไรนี่กูทำอะไรนี่
หน้าพี่
ทุ่ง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 โดนแมงมุมกัดโดนแมงมุมกัดทุ่งทุ่งโดนแมงมุมกัด
เอา <laughs>
หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด
เขาขายหวยกันเหรอวะ
กล่องเสบียงคืออะไรวะกล่องเสบียง
กล่องเสบียงจะเป็นกล่องกระสุน ไม่ต้องพกไปเยอะอะไรเงี้ย
เฮ้ย อุ้ยกระสุนพันหนึ่งไอ้กูจะบ้ากูไปเลยช็อตนี้กูเห็นช็อตนี้กูตาย อุ้ยเออบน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 น้องบนบนบน
ไอ้หนุ่มนี่มันจะมาขึ้นอะไร โอ้ยตีไหนอีกเนี่ย
กูดันกูดันกูดัน
เดี๋ยวผมจะดีด
เอาเหรอเฮียชิบหายแล้วกูดันผมดีด
ดีดดีดกลับหลัง
อุ้ยเฮียเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
รอก่อน เดี๋ยวพระเอกไปช่วยพระเอกดีดดีดไปแล้ว กูดีดไปดีดมาทำไมเนี่ย
ไอ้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 น้ำแข็งมันคืออะไรวะแบบน้ำแข็งอะไรวะ
ก็เวลาเราหยิบไปปุ๊บมันจะมีก้อนน้ำแข็งออกไปไม่รู้มันทำสโนว์หรือมันทำอะไรเฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้น้ำแข็งข้างหน้ามึงอะสไลเดอร์ข้างหน้ามึง
อ๋อลองสิ
แค่นี้เลยเหรอวะ
ไม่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 พี่เห็นสเก็ตสเก็ตบอร์ดปะพี่นี่นี่นี่มีสเก็ตบอร์ด
เอาเหรอ
สู่ความเวิ้งว้าง
เงี้ยว
อันไกลโพ้น
ว้าวเพื่อ
สองตัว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
เจาะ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 
โอ้โหกระหน่ำโอ้โหรถกระหน่ำ summer sale โอ้โหขี่สเก็ตบอร์ดยิง สุนทรผู้ขับกวีขี่สแมัชี
ดูกว
จ่ออย่างต่อเนื่องจ่ออย่างต่อเนื่อง จ่อไม่มีพัก โอ้ เอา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 ชิบหายชิบหายเอาเอาเอา มาจากไหนนี่เชิญสุดหล่อและสุดสวยเข้าเกมมาทันทีทุกทุกวี่และทุกวันเล่น Free Fire เล่นจนยายผมงอกแล้วบอกเจ๋ง <laughs> มึงก็มาทำไมไอ้ยังเจมึงก็ไปดิ
เออ
โอ้โหนี่มันทีมชาติซ้ายขวาด้วยหมอนทองกับหมอนเน่าไป
ฮะ
<laughs> ลงไหนดีน้อง
เพื่อนเชื่อใจพี่มากกับเบอร์สี่อ่ะแบบแยกตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ
เอออะไรนะ
เฮ้ยมีคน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 เห็นนะผมจัดการให้
เฮ้ยโอ้โห มันสั่งตายด้วยนี่หว่าอันเนี้ยอันนี้สั่งตายเลยนะเนี่ย
น็อก
โอ้โห นี่มันมือปืนมือนายนี่หว่าเฮีย
น็อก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 
โอ้ย
เออกูเล่นบ้างสเก็ตบอร์ด
ไอ้เฮียมัน มันมันเล่นกันยังไงวะเกมบอล <laughs> เล่นไม่เป็นหน่อยสัส
ไปเว้ยแวว
เบียวสเก็ตไอ้สัสเอ้ยกูจะบ้า
ไปแล้วกู แวว แวว ไอ้โคตรมันเลยว่ะ คือสเก็ตบอร์ดยิง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหแม่งยังอยู่เหรอไหนวะตรงไหนวะ
เอ้าทางขวาไม่เจอ
เพื่อนกำลังไปชุบเพื่อนกำลังไปชุบ รอหน่อยนะไอ้วิน เดี๋ยวกูจัดการให้น้อง บนสะพานบนสะพานบนสะพานเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พี่พี่พี่
เอาอีกแล้วชุบอีกแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์เลย มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะเอาจริงมันยังอยู่แต่กูไม่อยู่คนหนึ่ง
พี่ไปไหน
กูจะไปหาเพื่อนเบอร์สี่น้อง
โอ้
ไปช่วยมันดีกว่าปะโอ้โห กูจะไปดีไหมนี่ เจ็บสัตว์เจ็บสัตว์ดาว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  ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่ง
เย็บเย็บ เย็บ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  เปิดทีวีดูป่ะ
อืมเปิดทีวีดูหน่อยเลย
ไม่ใช่ทีวีมันคือมันคือหน้ามันคือหน้าต่างนี่หว่า
ทีวีคือหน้าต่างของหัวใจนะเสีย
เฮ้ยมันอยู่ใกล้เรามันอยู่ใกล้เราตัวนึงพี่
เดี๋ยวกูออกมาแซมแรมอยู่ตอนนี้ว่ามันมีตัวอะไรแถวนี้ไหม
อยู่ใกล้เราตัวนึง
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
สวยพี่
อ้าวน้องงงน้องงงน้องอยู่หลังบ้าน
นั่นแหละ ตายเลยป่ะตายเลยไหมตายเลยไหม
ดาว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 
เอาดิเอาดิมาดิมา
มาดีอะไรอะไรกูไม่ได้ตามเลยนี่
มา
กำลังไปไอ้เหี้ยออกมาแล้วออกมาแล้วสวยสวยสวย
นี่
กูกลัวซ้ายเหลือเกินว่ะ ซ้ายมีไหมไม่มีนะ
เออไม่ไงมันปีนได้
โอ้ยเพื่อนโดนแบ็คเพื่อนโดน
โอ้ยโอ้ย
มันโดนตรงไหนวะไอ้เชี่ยมันโดนหลังคามึงลงทำไมนี่หลังคามึงลงทำไม้
แม่ง โอ
ตัวแมงมุมไหม
เออ
ดาว
เออนั่นแหละพี่ มีชุบไหมไม่ชุบไหมชุบผมหน่อย
มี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  เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะหลังคาเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
หลังครับ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากลงมาสับหัวมันได้เลยน้อง พวกมึงทำอะไรอยู่บนหลังคานี้
โหมันเข้าอีกฝั่งนึง
กูจะบ้า
มันเข้าอีกฝั่งนึงเฮ้ย ก็น่าสนใจอยู่นะบนหลังคานี่
เชี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ยโดดว่ะโดดว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
นี่เองอยู่นี่อยู่นี่เอาหัวขอหัวนิดนึงหัวนิดนึงแล้วแล้วโผล่มานิดนึง
ลงมาเถอะ
มันเอาปืน
อย่าคิดสั้นเลย นี่ไงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เอาลงมาเออ
อ้าวโอ้โหเรียบร้อยเลยช่วยไม่ทัน
ลงมาตั้งนานก็จบแล้ว
อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาครับสุดรอ
เฮล
ใครที่อยากจะเข้ามานะเออก็เข้ามาเลยเลย เอาอีกแล้วเหรอไอ้ผู้พัน ไม่มีใครไปใช่ไหมที่มึงโดดทุกทุกครั้งเนี่ย
ใช่พี่ผมดูตามหลัง ตอนเล่นขึ้นแกนก็เล่นอย่างนี้แหละ
โอ้โหสูตรแกนนะเขาจะเขาจะหมายความว่าอย่างนั้นนะเอาวอลลงมาได้ท้ายสามเลยว่ะสวยว่ะ
โอ้ยได้ท้ายห้าว่ะ
เฮ้ย แม่งเดินมาอีกทีได้หกว่ะ
เฮ้ยคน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  มันมันขี่ติดหินอะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย โอ้ยเฮียเฮียอันนี้อุบัติเหตุหนักเลยเนี่ย ว่าจะไปซื้อวงซะหน่อยวะไปซื้อวงดีกว่า โอ้ยมึงทำอะไรของมึงนี่ มึงก็มีรถของมึงมึงจะไปจอดปาดหน้ากูขึ้นกับกูทำไมนี่ กูจะบ้า ไม่มีอะไรน้องพี่ขอโทษพี่ลืมไปว่าพี่เป็นคนดังพี่ขอโทษ <laughs> เออเหี้ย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 มันขโมยรถกูเลยสัตว์
โอ้ โหโคตรสูงอะพี่สูงมากโอ้โห พี่เมื่อกี้ผมหมุนแบบ infinity
มึงดูมึงดู infinity มึงดู infinity
ไหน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 อย่าบอกนะ
infinity
<laughs> รถเหรอ
<laughs> เดี๋ยวพาขึ้นรถสุดเท่มาดีกว่า ไป <laughs> คุณอย่าลืม subscribe นะใครที่เข้ามาดูนะอย่าลืม subscribe ไอวินนะ เพราะว่าไอวินเนี่ยจะมุ่งสู่สิบล้าน sub นะครับให้ได้ภายในปีหน้านะคุณต้องทำตัวยังไงว่าถึงจะถึงจริงวะวิ่งแก้ผ้าในห้างไหม <laughs> อุ้ยมีคนอยู่นะ เฮียแล้วมันปังโป้งปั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 งอ่ะปืนกูปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะเฮีย
อ๋อ
กูจะบ้า jump scare แม่งเลยเดี๋ยวหาจังหวะ jump scare แม่ง จังหวะนี้แหละ jump scare เว้ยไอ้เฮียกูเดินผ่านโอ้โห มันไอ้ jump scare กู
ตัวนึงตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยตรงนี้ตัวเดียวเลยนั่นแหละมันกำลังเก็บของแบบเมามันแต่ผมไม่มีอะไรให้มันเก็บหรอกเออเอาดิเอาดิหมุนยิงหมุนยิง <laughs>
อ้าวกระสุนหมด <laughs> ข้างในข้างในตัวเดียวตัวเดียว อุ้ยเชี่ยไมเคิลฮี
แม่งนัดเดียวเลย โอ้โหพี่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 ตีนี้ตีไฮไลท์พี่ไฮไลท์พี่แม่งหัวนัดเดียวเลย
เราก็ไฮไลท์ เราไฮไลท์เหมือนกัน
ไฮไลท์เนี่ยโอ้โหวิ่งเนี่ยสี่คูณร้อย ดาโก้ไปแล้วดาโก้ เอ้ยดาดาโก้กระโดดสองครั้งไม่เข้านะครับไม่เข้า
จะเอ๋ จะเอ๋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 ดาวดาวดาวเอาหมดตี้ตายเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวตรงไอ้วอ
ไม่เป็นไรพี่ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะสามารถชุบไปแล้วก็เน็ตไปได้นะน้องเออเอาไอ้เหี้ยเอ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูดิเออหรือใช่วะเออมึงใครเนี่ย
เอาเฮ้ย งงไปหมดแล้วเนี่ยเหี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
เองน้องตีเองน้อง
เอาเหี้ยดาวดาวดาวอีแบ็คแบ็คไอ้วอไอ้วอกันไว้ก่อนไอ้วอกันไว้หน่อยฮะ มึงผัดกันชุบทำไมนี่สัตว์
<laughs>
ในการลงแต่ละครั้งพี่ไม่เคยแบบ ต้องดูอะไรอ่ะเออเพื่อมันไร้สาระ
อย่างนี้นี่เอง
เชี่ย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 
มาแล้วตอนนี้ แข่งเจ็ตสกีตอนนี้นะครับโอ้โหน็อกไปหนึ่งนะครับเพื่อนน็อกไปหนึ่ง มาแล้วครับตอนนี้แบ็คมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ ตอนนี้นักสเก็ตบอร์ดได้ล้มนะครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมมานาน พี่พี่พี่สู้เขาหนึ่งสองสามไปครับโอ้โห
โอ้โหแล้วเพื่อนกูไปไหน
เอ้ย แย่แย่ละนักสเก็ตบอร์ดกูชิบหายเอาแย่ละแย่ละแย่ละแย่จะ
แย่ละแย่ละ ได้สเก็ตบอร์ด ไอชิโม บี อาร์ ยู มันคุ้นๆว่ะ บี อาร์ ยู ไม่น่าใช่เนาะ
อาจอาจจะเป็นในยังเจก็ได้ เปลี่ยนชื่อ
เป็นยังเจก็ได้ พี่ต้องตั้งใจโดดแล้วน้องถ้าพี่ได้โดด
ผมโดนเองผมโดนเองผมโดนเอง เฮ้ยมันสามารถโดดลงไอเยจิตได้เลยเลยวะ
ไม่รู้ว่ะเหี้ย
<laughs> ลองมันลองมันลองปะเอาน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 ะเริ่มนะเอานะเอานะเอานะถึงนี่ถึงนี่
ถึงใช่ไหมถึงใช่ไหม อุ้ยเหี้ยแบ็คอย่างเยอะอะคนอะ
มีคนคิดเหมือนกันมีคนคิดเหมือนกันเว้ยมาดิ
ไอ้แบ็คกูไม่ถึงกูไม่ถึงกูไม่ถึงกูลงล่าง
มึงมาดิ มาดิมาดิเอา เอา เอื้อ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันทำอะไรวะ โอ้โห ว่ากูว่าไปอีกแล้วกูว่ารอบนี้ไปหมดอีกแล้วรอบนี้ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งน้องเหลือหนึ่งเดียวเลย <laughs> ลงไหน
สุสานแม่มอสนั่นแหละ
สามมอนะ
โอ้มิตี้นะมิตี้นะอ๋อแถวแถวแบบจิกเอาแถวนี้ก็ได้อะ
แมมมอสมิตี้เหรอ
มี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 ลงไปเมื่อกี้เราไปไม่ทัน
งั้นเลี้ยวงั้นเลี้ยวดีกว่า อ้าวไอ้เลิฟเลิฟมันตายไหมหว่าแบ็ค แบ็คมีเสียงตีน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 กับพี่กับพี่เสียงตีนพี่
เอา เอาเฮ้ยแม่งเอ้ยอยู่ใกล้กูเลยว่ะ
โอ้โหโดดสับเลยว่ะเอ้ย ว้าว
อ่ารหัสห้องนะครับแปดเก้าห้าสี่สามหนึ่ง
ดีน้องทำดี
พี่ว่ามันจะเป็นคนใส่ปะเลขที่ผมพูดมั่วไปเมื่อกี้ อ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วสามหนึ่งหนึ่งสี่ห้าเจ็ดหมายถึงอันนี้ก็คือเป็นตังค์ที่มีในเกมผมนะครับสามแสนกว่าบาท เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคนตรงนี้ <laughs> นัดเดียว แล้วกูลาดด้วย
เฮียเฮียข้างหลังกูมาข้างหลังกูมา ไอ้น้องข้างหลังมา
ใช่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 มันต้องมาชุบมันต้องมาชุบมันต้องมาชุบเพื่อนมัน
ไอ้เฮียมันเห็นกูได้ไง
เอาดิเอาดิกูชุบพี่พี่ตายเลยพี่ตายเลยมันจะได้ชุบ
ไม่ตายไม่ตายมันชุบได้ชุบได้ชุบได้
อ๋อไม่ตายอ๋อเออว่ะ
ไอ้เฮีย
เอาขังกูขังตัวเองทำไมวะเนี่ย
กูจะรอดไหมให้กูมาตาย ใครนี้ใครนี้ไอ้ไอ้ กูเพิ่งตื่นไอ้เฮียยิงกูละ เฮียตรงไหนวะ ตาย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  เอ้า
เอาฮะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไอ้เฮีย ปวดปวดเมื่อยตัวมากไม่รู้ ปวดปวดชิบหายเลยนะผมแบบตัวมันล้าเฮียแบบนั้นอะเออเพียเออพีเพียใช้คำว่าเพียใครแก้ปัญหานี้ได้บอกเคล็ดลับหน่อย
เวลาเล่นคอมมันไม่อยากให้สายตาเสียต้องไปมองที่อื่นบ้าง
ไม่ไม่เขาพูดถึงอาการเมื่อยมึงจะสายตาเสียไหม
อันนี้เทคนิคไง แบบเอาตาไปมองที่อื่นสักประมาณสักสามสิบวิอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยไปมองเอาคอม
เฮ้ย
มันเป็นการถนอมสายตาดีอยู่
มองที่อื่นนี่คือมองตรงไหน
ก็มองตรงไหนที่ไม่ใช่จออะพี่ลองที่อื่นอะมองตัวเองก็ได้
<laughs> มันจบที่ตรงนี้ได้ไงวะเหี้ย
ขอพรฟรี โอ้ขอพรแล้วมันได้ของวะพี่โอ้โหแล้วกูก็หมดเลยตังกู
เรารอไปกับเครื่องนี้ใช่ไหม
มันจะไปใช่ไหม เอ้ยคน
นัดสองนัด
อืม ศูนย์คิวอีกแล้วกู
<laughs> กูไม่กูต้องรู้ให้ได้ว่ามันมันจะไปไหม เฮ้ยมันไม่ได้ไปจริงเหรอวะกูจะตายนะทีนี้ อุ้ยแรงไอ้เหี้ยแรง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 เกินแรงเกินเออ
เฮ้ยเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววงบีบถึงนี่เลยเหรอ
โอ้โหเอาดิอยู่นี่ยาวดิวนดิเรา แล้ววงมันโอ้โหเหี้ยแม่งบีบอย่างไกลแบ็คเรารู้ความลับนี้ก่อนเลยเหรอวะ ใช่แพ่งพายไว้นะน้อง
แต่เราแคมป์มันมันมันดูแบบน้องๆมาดูระบูไม่ได้ดูเราแอบใช่ปะ
เออวนเวียนเล่นแถวนี้ดีกว่าวะ
เออโรงงานโรงงานโรงงาน
อ๋อจะไปโรงงานใช่ไหมแล้วก็ค่อยแวะกลับมาเนาะได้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 
ใช่ใช่ถ้าถ้าได้แวะกลับมานะ
ถ้าได้กลับนะถ้าได้กลับเออใครยิงกูวะใครวะใครแถวนี้วะ
เฮ้ยมีมีคนมีคนเดินตรงพี่อ่ะเมื่อกี้
เออ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่กับพี่อยู่พี่ตัวนึงอยู่กับพี่นึง อุ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมด
โอเค มันขับเหรอรถมันขับรถพี่มันขับรถตัวนึง
สโลไปดิสโลไปดิ <laughs>
มันขับรถไปน่าจะไปชุบเพื่อนข้างในเสร็จกูของไปละ
เหี้ยเอ้ย
ผมจะปล่อยให้มันชุบนะพี่เพราะว่าผมจะให้มันไปยิงกันข้างบน <laughs>
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งมันต้องโดดมา
ชุบเลยเพี้ยนชุบเลยเพี้ยน
อันนี้มันต้องโดดมาอันนี้มันต้องโดดมาไอ้นี่ต้องโดดมาไอ้นี่ต้องโดดมาถ้ามึงไม่โดดมึงตายถ้ามึงไม่โดดมึงตาย
เฮียเฮ้ยเฮ้ยมันโดดมาผมจะตายเนี่ย
แตกสาม อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูโดนกูโดนกูเออ เป็นไงล่ะเฮียได้กลับไหมล่ะที่โพจนกมึงอะได้กลับไหมทีนี้ หาเหรียญแถวแถวศพแถวนี้ก็พอมีอยู่มั้งอุ้ย
เฮ้ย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 โอ้ยอย่าอย่าวางวางเอ็ง
อย่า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 ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยไป
อ๋ออย่าอย่าอย่า
มันไม่ใช่
ไป วิ่งวิ่งสวนเลยวิ่งสวนเลยไปเลยไปเลยสวนเลยสวนไปเลย
บิสวนเลยสวนเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอสวนเลย ไม่ใช่สวนอย่างนี้น้องน้องไม่ใช่สวนอย่างนี้น้องมึงสวนไปโรงงานน้องเออ โอ้ย
เฮ้ยไปเกือบสวนแล้วไม่ล่ะโดน
เข้าใจผิดเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
เกือบโดนสวนหน้าแล
<laughs> อุ้ย
้วเฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
หลบก่อนหลบก่อนน้องหลบก่อนหลบก่อนข้างหน้ามีข้างหน้ามีหลบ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 
โอ้ยโอ้ย ตังสองร้อยชุบยังไงวะเนี่ย
เติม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 เหรียญให้เขาดิอย่าแบ็คมึงเนี่ยนี่
เติม
ส่งเงินให้เขาไอ้สัตว์
มันตังข้างนอกไม่ไม่ใช่ตังในเกม
ใช่เหรอ
ไอ้ เฮ้ยมันเอาสเก็ตบอร์ดขึ้นอย่างงี้เหรอวะ แม่งโคตร fierce เลยวะ โอ้ยโอ้พี่ดูดิพี่ดูดิเฮ้ยอยู่ไง
อะไรวะ เออเฮียอย่างสูงเลย เฮียพันแปดสิบว่ะ
ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้นขึ้นขึ้นไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคน
ขึ้นได้ปะวะ ไม่ได้วะ
เฮ้ยไอ้กิจขึ้นเนี่ยเอ้ยมีคนมีคนในข้างบน เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมาใกล้วิ่งมาใกล้วิ่งมาใกล้
มันก็เห็นเราเราก็เห็นมันนี่หว่าทั้งนั้นอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียวมีตัวเดียวเฮ้ยสองตัวโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยสวยสวยตายเลย
ยิงมันผมไม่มีปืนไกลนะสู้เอา
ตายเลยน้อง โอ้ไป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 ตั้งวะตั้งวะตั้งวะข้างหลังมึงอ่ะ
ลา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  หลังไหนวะ
กูขอให้เจริญเจริญแล้วกัน
อ๋อหลังนี้